จำได้ไหมคะครั้งที่แล้วเราเรียนอะไรกัน วิจัยนะเก่งมาก เราเริ่มจากควิสก่อนเรียบร้อยไหม ข้อที่1เลยนะคะพร้อมแล้วตอบได้เลยค่ะ10 วินาที
เฮ้ย ไอ้แฟร์ มึงทำอะไรที่นี่วะ
กูอะเหรอ กูเรียนอยู่ที่นี่เว้ย มึงอะมันทำอะไรอยู่ที่นี่
กูเหรอ
มึงตามหญิงมาใช่ไหม คนไหนวะ
งั้นอะ แถวกลางชั้นสองขวาสุดเลย
มึงเล่นตัวท็อปเลยเหรอวะ
เออแล้วเขาชื่ออะไรวะ
เขาชื่อวิปครีมวิปครีมวิปครีม
เออแล้วเขาเรียกอะไรวะ
เรียนวิทย์แอนิเมชันเว้ย
เออแล้วคนจีบเขาเยอะปะ
ถ้ารวมมึงด้วยนะก็เป็นคนที่33พอดีอะเว้ย
33นี่ลงด้วยปะ
เฮ้ย ที่เนี่ยสอนให้กูรู้ว่ากูไม่ควรไปจีบเขาเว้ยมันเป็นหลักเศรษฐศาสตร์เว้ยความรู้ม.6 ของมึงอะคงไม่เข้าใจเรื่องนี้หรอกเว้ย
เออเรื่องของมึงเหอะ แล้วกูต้องทำไงวะ
คู่แข่งมึงเยอะขนาดนี้นะ มีทางเดียวเว้ย
อะไรวะ
จีบดิวะ ไป เดี๋ยวกูจะให้ลายแทงกับมึงเองเว้ย เฮ้ยไป ไม่ต้องอะไรอาวรแล้วเว้ยมหาลัยเนี้ยมันเล็กและอบอุ่นถ้ามึงจะเรียนที่นี่จริงๆอะยังไงก็ได้เจอ จีบหญิงอะ ก็เหมือนวางแผนการรบเว้ย อย่างแรกชัยภูมิที่ดี วิปครีมอะเป็นผู้หญิงที่เป๊ะมากทำอะไรเป็นลูปเหมือนเครื่องจักร วันจันทร์ วิปครีมจะต้องมาใช้แลบที่นี่ เรียกว่าแลบคอม ห้องที่มีเครื่อง 3D Laser Scanner อุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุด ไม่ใช่แค่มหาลัยอื่นไม่มี คนทำงานอ่ะยังยากที่จะมีไว้ในครอบครองเลย กูมั่นใจนะเว้ยทั้งดินแดงอ่ะมีเพียงแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแหละเว้ย วันอังคารวิปครีมจะต้องมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดนี้เป็นประจำทั้งเงียบ ทั้งสงบและเหมาะแก่การแอบมองเป็นอย่างยิ่ง
ห้องสมุด แล้วทำไมมีแต่หนังสือวะ
ตลกมากนะมึง ส่วนเนี่ยเขาเรียกว่าโรงอาหารเว้ย มึงคงรู้จักใช่ไหม
อร่อยปะวะ
อร่อยดิ ก็อร่อยพอที่จะทำให้วิปครีมเขามากินที่เนี่ยได้ทุกวันเลยเว้ย และกูมีเคล็ดลับที่จะทำให้มึงชนะอีก32คนที่เหลือเว้ย
เฮ้ยอะไรวะ
โต๊ะตัวนี้ไงวิปครีมเขามานั่งโต๊ะตัวนี้ทุกวันเลยเว้ย
นี่มึงมาเรียนหนังสือจริงใช่ปะ
ก็กูบอกแล้วเว้ยที่เนี่ย มันเล็กและอบอุ่น ทุกคนที่เนี่ยเขารู้จักกันเกือบหมดแล้วเว้ย ต่อไป อันนี้เป็นลานกิจกรรม ทุกชมรมจะต้องใช้พื้นที่นี้ในการทำกิจกรรม ถ้ามึงอยากเห็นวิปครีมฟอนแล้วก็พลาดไม่ได้นะ สุดท้าย ทีเด็ด และมีแทบทุกวัน ลานนี้เว้ย
ลานอะไรวะ เอาไว้จอดมอไซค์เหรอ
ลานเนี้ย เขาไว้ใช้ซ้อมลีดมาเป็น10รุ่นแล้วเว้ย และปีนี้
เฮ้ยมึงพิมพ์เป็นลีดเหรอ
ถูกต้องนะครับ
แฟร์
โอ้
คิดเหมือนกันหรือเปล่า